สวัสดีค่ะพี่กุลสตรี รู้จักสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่เรียกว่าคางคกไหมคะ
คางคกเหรอคะพี่สุดารัตน์ ชื่อไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่ค่ะกับสัตว์ชนิดนี้ นั้นเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับคางคกกันเลยค่ะ คางคกเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ มีขนาดกลางถึงเล็ก ลำตัวหนาและกลมมน ดูคล้ายกับก้อนหินหรือดินที่สามารถกลมกลืนกับสภาพแวดล้อม ผิวของคางคกมีความหยาบและขรุขระ มักมีสีเขียว น้ำตาล หรือสีเทา ซึ่งช่วยให้มันสามารถพรางตัวได้ในธรรมชาติ คางคกมีหัวขนาดเล็กเมื่อเทียบกับลำตัว ปากกว้างและมีริมฝีปากที่บางและยืดหยุ่น ตาของคางคกมีขนาดใหญ่และกลม มักจะอยู่ในตำแหน่งที่ช่วยให้มองเห็นได้ดีทั้งในน้ำและบนบก ขาของคางคกมีลักษณะพิเศษโดยขาหลังจะยาวและแข็งแรงกว่าขาหน้า ใช้ในการกระโดดหรือเคลื่อนที่ได้ดี เท้าของคางคกมีแผ่นเยื่อบางๆ ซึ่งช่วยในการว่ายน้ำได้ดี ส่วนเท้าหน้าจะมีกรงเล็บสั้นที่ช่วยในการขุดดิน คางคกไม่มีหางเมื่อโตเต็มวัย โดยรวมแล้วคางคกมีลักษณะทางกายภาพที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตในพื้นที่ชื้นและในน้ำ มันสามารถกระโดดได้ไกลและมีการพรางตัวได้ดีในสภาพแวดล้อมต่างๆ
ได้เรียนรู้เกี่ยวกับคางคกเพิ่มมากขึ้นเลยใช่ไหมคะพี่กุลสตรี
ใช่ค่ะพี่สุดารัตน์ได้รู้ถึงลักษณะต่างๆของคางคกที่อยู่ในสภาพแวดล้อมได้ ถือว่าเป็นความรู้ที่สุดยอดไปเลยค่ะ